จริงๆที่ผมดูแลนะครับเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของกระดูกและข้อนะครับ ซึ่งคนไข้ที่มาเกือบทั้งหมดเนี่ยหลักๆก็จะมีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมนะครับเรื่องของการบาดเจ็บต่างๆจากการเล่นกีฬาเป็นหลักเลยนะครับก็จะมีเช่นข้อเข่าเสื่อม ปัญหาเรื่องกระดูกหลังเสื่อมนะครับหรือว่าเอ็นฉีกเอ็นข้อไหล่เอ็นข้อเข่าฉีกอะไรประมาณนั้น ปัญหาหลักของโรงพยาบาลนะครับคือเราก็จะรักษาคนไข้ที่มาด้วยเรื่องปัญหาเรื่องของโรคเสื่อมอยู่แล้วนะครับหรือการบาดเจ็บแต่ว่านอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย เรายังมีการโปรโมทแล้วก็ส่งเสริมให้คนไข้มีการบริหารเอ็กซ์ไซส์ ที่ถูกวิธีด้วยคือให้เหมาะสมกับในภาวะโรคของคนไข้ครับเพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้เองเนี่ยบางครั้งจะไม่สามารถกลับเล่นได้เหมือนคนปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นเอง คำแนะนำในการบริหารหรือเอ็กซ์ไซส์เนี่ยค่อนข้างสำคัญในกลุ่มนี้ ยกตัวอย่างนะฮะถ้าคนไข้มาหาผมด้วยคนไข้อายุสัก60 ปีแล้วมีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ ถามว่าจะให้ไปวิ่งแบบเป็นวิ่งมาราธอนอะไรไหมคงไม่ได้นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลยว่าก่อนเล่นต้อง มีการสร้างกล้ามเนื้อก่อนให้กล้ามเนื้อหน้าขาหลังแข็งแรงขึ้นนะฮะมีการวอร์ม แล้วก็จากการวิ่งอาจจะต้องใช้เป็นการเดินเร็วนะครับแล้วก็จำกัดเรื่องของเวลาว่าจะวิ่งได้บ่อยนานแค่ไหนยกอย่างเช่นถ้าเป็นเข่าเสื่อมเนี่ย เราต้องดูอันดับแรกคุณก็ต้องมาเรื่องของลดน้ำหนักตัวก่อนใช่ไหมครับถ้าไปวิ่งเลยมันก็ยิ่งแย่ นะครับพอน้ำหนักเริ่มลดลงได้คุมอาหารได้ดีอาจจะกำหนดเรื่องเวลาเช่นอาจจะใช้การเดินเร็วก่อนอาจจะวันละสักประมาณ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมง อาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 ครั้งนะฮะ ผ่านไป 2-3 อาทิตย์พอเริ่มดีขึ้นค่อยปรับเปลี่ยนคือเราจะมีการเพิ่ม step นะฮะ จากน้อยๆจนเริ่มปรับตัวแล้วพวกนี้เองสิ่งที่ตามมาเนี่ยกล้ามเนื้อคนไข้จะแข็งแรงขึ้น กิจกรรมก็อาจจะทำได้มากขึ้นแล้วก็อาจจะใกล้เคียงกับคนปกติได้นะครับครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถามว่าถ้าคนหนึ่งคนอยากเอ็กซ์ไซส์เนี่ยผมว่าไม่ใช่ว่าอายุ60จะอยากเล่นเหมือนเด็กอายุ20ไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างที่ทราบว่าคนเราเนี่ยต้องมีการแก่นะครับมันมีการเสื่อมของทุกๆอย่าง ผมจะแบ่งง่ายๆคือถ้าในช่วงก่อนอายุ30เนี่ยผมเชื่อว่าสุขภาพทุกอย่างเราค่อนข้างดีนะครับเอ็นข้อต่อดีการเสื่อมยังมีน้อยพวกนี้ผมว่าคงทำได้คล้ายๆกันหมด นะครับพอเริ่ม30ไปแล้วเนี่ยถึงก่อนสัก45หรือ50ตรงเนี้ย ร่างกายจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะถามว่าก็คงกีฬาคงเล่นได้อย่างทั่วๆไปแต่ว่ากีฬาบางอย่างที่มันเรียกว่า extreme มากๆเช่นการเล่นกีฬาเช่นรักบี้หรือว่าฟุตบอลที่หนักๆพวกนี้การบาดเจ็บจะสูงเราอาจจะต้องระวังตรงนี้มากขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าผ่านอายุ50ไปแล้วเนี่ยครับพวกนี้ต้องสำคัญเลยเพราะว่าคนกลุ่มนี้เองจะมาด้วยเรื่องของการเสื่อมและบางทีอาจจะมีเรื่องของโรคประจำตัวใช่ไหมครับ มาด้วยความดันเบาหวานบางทีหัวใจบางทีไม่ทราบมาก่อนนั่นเอง เราจำเป็นต้อง check up ก่อนเสมอนะฮะไม่ใช่ว่าอยากเล่นก็เล่นเลยยิ่งถ้าบางคนมีอาการแปลกๆเนี่ยผมแนะนำนะครับมาไปเจอคุณหมอที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อ check up นิดนึง ดูว่าคุณพร้อมไหมที่จะ เอ็กซ์ไซส์นะครับดูหัวใจ เป็นยังไงบ้างความดันมีไหมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปเล่น แต่ว่าก็ต้องดูอีกว่ากีฬาบางแบบก็ต้องมาหาข้อมูลนะฮะ ถ้าคนไข้อายุ 50 ถามว่าจะไปเตะบอลหนักๆไหวไหมไม่ไหวนะครับ เข่าเสื่อมหมดเอ็นฉีกง่ายขึ้นนะฮะก็ต้องมาคุยกันก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณหมอในแต่ละที่เนี่ยคงจะมีความรู้เพียงพอที่จะคุยกับคนไข้ได้ทุกๆคนนะครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คงฮิตมากนะฮะคือ T25 ใช่ไหมฮะพูดกันจริงๆผมทราบมานานแล้ว กีฬาตัวนี้เองถามว่าดีนะครับมันเป็นการผมพูดย่อๆเลยนะครับ เป็นการเอ็กซ์ไซส์แบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็น functional คือใช้เวลาประมาณ 25 นาทีต่อวัน โปรแกรมของเขาประมาณ 2-3 เดือนใช่ไหมครับอาทิตย์หนึ่ง5 วันอะไรเงี้ย ลดน้ำหนักได้ดีทำให้ตัวเอง firm ขึ้นแต่ว่ามันไม่เหมาะกับทุกๆคนนะครับเพราะเองถามว่าถ้าคนที่อายุเกินกว่า 40 ผมแนะนำนิดนึงว่าก่อนจะเล่นพวกนี้เองเนี่ย ถ้าคิดว่าไม่มั่นใจลองแวะนะครับไปคุยกับคุณหมอที่ใกล้บ้านลองดูความพร้อมว่าพร้อมไหม เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราอยากเล่นกีฬาแบบไหนเนี่ยให้ลองหาข้อมูลเยอะๆจากเพื่อนจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าเราเหมาะสมหรือเปล่า ถ้าดูแล้วไม่เหมาะสมต้องหากีฬาที่เหมาะสมนะครับคือกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่ใจรักอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิดผลเสียตามมาเสมอนะครับแค่นี้เอง